ไม่คิดว่าจะได้กลับมา พอได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับ map Vanguard ที่เรา ท้อแท้กับการที่สุ่มไม่ได้ buff ลงเลยแต่ก็ ไหนๆมันก็มีตัวใหม่เข้ามาเยอะคุณนายก็เลยเข้ามาเพื่อจะสุ่มหาตัวใหม่แล้วก็ มันมีหลายอย่างให้ทำมากขึ้นนะคะคุณนายก็เลยกลับมาไหนๆแล้วก็ ถึงเราไม่ได้ buff รุ้งแต่ เอาเป็นตัวใหม่ก็ได้ค่ะ เน้นแบบเก็บอะไรอย่างนี้เดี๋ยวตามคนอื่นเขาไม่ทันเดี๋ยวตามไม่ดีไม่ทัน เพราะว่าวันแรกคือกัดก็เอาไปหมดแล้วทุกตัวเลยที่ทั้งตัวในตู้แล้วก็ตัว ที่เป็นตัวใน raid ที่มีโอกาส drop 1%กัดก็ได้มาแล้วก็อวดกันนิดๆหลายๆคนก็เอามาอวดนะกัน มีครบทุกตัวแล้วค่ะ อย่างกับแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวที่อยู่ในตู้ก็ได้กันมาแล้วด้วยอ่ะ มันชื่ออะไรนะไอตัวสีแดงๆอ่ะ ตัวนั้นอ่ะกัดก็ได้มาแล้วอ่ะทั้งที่นาก็ยังไม่ได้ คือเล่นช้าค่ะเพราะว่าคุณนายทำงานแล้วก็ไม่มีเวลาแบบ ไปลงนู่นลงนี่อะไรขนาดนั้นคุณนาส่วนใหญ่จะ FK อย่างเดียวเน้นแบบ FK ใน UG ก็ FK ทั้งเอาเพจแล้วก็หาของ EVO อะไรเงี้ยเพราะว่าคุณน้าไม่ค่อยว่างมาเล่นจริงๆก็เลยแบบ เน้น FK อย่างเดียวเพราะว่าแบบนี้ค่อนข้างที่จะแบบ เสียเวลาชีวิตมากสำหรับกว่าจะทำแต่ละตัวได้นะแล้วก็ พวก raid อะไรเงี้ยก็ค่อนข้างยากเล่นยากกว่า Defender เยอะค่ะ เล่นยากกว่าแล้วก็เล่นค่อนข้างที่จะแบบ raid มันนานแล้วก็ยังไงไม่รู้ค่ะมันรู้สึกว่า Defender มันเล่นง่ายกว่า ความคิดส่วนตัวของนะคิดว่า มันเล่นง่ายกว่า แล้วก็การ EVO ตัวละครใน map Vanguard ก็ตอนนี้คุณน้ายัง EVO แค่2ตัวอยู่นะคะก็จะเป็น อีกิทกับ แฟนทรงมีแค่2ตัวที่คุณน้า EVO ที่เหลือก็ยังไม่ได้ EVO เลยเพราะว่า มันไม่ค่อยมีของ EVO ค่ะเพราะว่าถึงนะ JFK แต่มันก็แบบไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะดาวอ่ะแล้วก็ช่วงนี้มันก็ชอบหลุดด้วยมันชอบเด้งออกไม่รู้เป็นไรอ่ะคุณนายก็มันน่าจะเป็นที่แอปละมั้งคะ หลายๆคนก็เห็นเป็นกันอยู่อ่ะ แต่ก็ <laughs> ทำไงได้ครับเพราะว่าคือต้องคิดดีๆก่อนจะ EVO ด้วยนะเพราะว่า มันมีจำกัดจริงๆค่ะแล้วกว่าจะแบบมีของมา EVO แต่ละตัวคือแบบยากมากก็เลยต้องเลือกดีๆถ้าเกิด EVO ตัวนี้แล้วมันได้ใช้จริงๆไหมอะไรเงี้ยค่ะมันจะคุ้มหรือเปล่า ก็คิดดีๆก่อนค่ะสำหรับคุณนานะคนอื่นก็คง EVO กัน มีทุกตัวก็คง EVO หมดทุกตัวแล้วล่ะอย่างนะไม่ค่อยมีเวลามาเล่นด้วย เห็นน้องในดิสว่าอูซุยดีมากเลยคุณแอก็อยากได้ค่ะอยากได้อูซุยรอบนี้ก็อูซุยหาจากไหนสุ่มจากตู้ค่ะอูซุยแต่ว่ามีอีกตัวหนึ่งอ่ะที่ว่าสุ่มไม่ได้ก็เป็นตัวจาก raid นี้แหละแต่ว่าที่ตอนนี้ที่คุณอาลงอยู่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไร stage 1หรอใช่ ก็คือ รอบนี้มีถึง4 stage ค่ะแต่ว่ารอบอีกิทที่เราลงไป อัปเดตแรกอ่ะก็มันมีแค่3 stage มีแค่ stage แรก stage 2 stage 3ก็คือมีโอกาสได้อีกิทค่ะแต่สำหรับรอบนี้ก็คือมีถึง4 stage แล้วก็รอบนี้ก็ค่อนข้างที่จะประทับใจเรื่อง map เลย มากๆเลยครับเพราะว่าเขาทำมาใหญ่มากแล้วก็ทำให้เดิน เออมีที่แบบมันเหลือแบบเยอะมากๆเลยอ่ะแล้วเขาก็ทำสวยด้วยน่าจะทำแข่งกับ Defender แน่เลยอ่ะเพราะว่า Defender เขาก็ทำสวยเหมือนกัน ทำสวยมากเลยแหละแบบนี้ก็น่าจะแบบไม่แพ้เรื่องนั้นเหมือนกันก็น่าจะ ต่างคนก็ต่างก๊อปกันนะเพราะว่าอัปเดตล่าสุด Defender ก็ก๊อป ทาง Vanguard เหมือนกันแต่ว่า ก๊อปไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะ มันรู้สึกลวกๆไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะ ก็รู้กันอยู่เพราะว่าแบบแนวนี้ก็ ก๊อปกันอยู่แล้วครับก็เป็นเรื่องปกติกันอยู่ ก็ ในก็ขอบคุณน้องๆมากๆเลยค่ะที่มาแบกนะลง stage 1ถึง stage ที่4เลยค่ะก็ผ่านทุก stage เลยแล้ว ก็รอบแรกก็ไม่หวังว่าจะได้ไอ้นี่หรอกนะคะที่ มันชื่ออะไรนะ ใช่มัน เรนโงคุค่ะจากที่ raid เมื่อกี้ที่เราลงไปก็ น้องๆเขาแบกแค่ รอบเดียวค่ะแต่ก็เขาก็แยกย้ายกันไปแล้วคุณนายก็เลย ออกมาเพื่อจะมาหาดูว่ามันมี raid อะไรบ้างก็ มี raid อีกิทใหม่เป็น raid ของ raid ใหม่เลยเหมือนเขาย้ายมาอยู่ตรงนี้แต่ว่า raid ที่เดิมไม่รู้ว่ามีโอกาสได้อีกิทหรือเปล่าอันนี้นะก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วคือ cutscene เขาทำสวยมาก <laughs> สวยจริงๆเข้ามาก็คือว้าวแล้วอ่ะ เห็นอีกิทนั่งบัลลังก์แล้วโคตรสวย แต่นะก็มีอีกิทแล้วนะแต่ว่าการ์ดเขาบอกว่าให้นามาลองลง raid นี้ดู เหมือนมันจะเอาโทเค็นไปแลก reroll ได้ด้วยแหละ raid เขาเรียกว่า raid boss มั้ง เห็นการเรียกว่า raid boss อะ แต่ก็คงยากการ์ดบอกว่ายากอยู่นะก็เลยมาลองดูว่าจะผ่านหรือเปล่า ขั้นตอนแรกก็ฟาร์มตังเหมือนปกติเลยค่ะคุณอาจจะฟาร์มให้มันตันหมดก่อน แล้วก็ อัปเดตรอบนี้เหมือนจะมีตัวฟาร์มตัวใหม่ด้วยนะคะเป็นตัวฟาร์มตังเป็นระดับ ตำนานมั้งคะคุณนายังไม่ได้เลยเพราะว่าคุณนายัง เพชรยังไม่มีค่ะไว้เดี๋ยวค่อยไปสุ่มแล้วกันเดี๋ยว FK แล้วก็ยังไงก็ได้ง่ายอยู่แล้วค่ะระดับตำนานมันออกง่ายอยู่แล้วค่อยไปเอามาใช้แล้วกัน ตอนนี้คุณนาก็ยังใช้แค่เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ Speed Dragon อยู่ค่ะก็มีแค่ Speed Dragon ตัวเดียว ตัวที่คุณนาเอามาต้นก็เอามา เป็นเบจิโต้ค่ะแล้วก็แฟนทรงแค่นั้นแหละค่ะ แล้วคือ <laughs> แล้วเราก็แพ้ได้ไงไม่รู้แล้วคือมันเข้าบ้านตั้งแต่ตอนไหนนะก็ยังไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่า นะก็ดูแล้วนะว่า มันก็ไม่มีตัวเข้าบ้านแล้วคือมอนมันตัวเล็กด้วยค่ะแล้วก็ นะไม่รู้ว่าไปตั้งค่าอะไรไว้อ่ะ มันก็เลยไม่เห็นเลือดมอนคุณนะก็เลยไม่รู้ว่ามอนมันหลุดไป ก็ เดี๋ยวไว้ไปหาวิธีแก้แล้วกันว่าทำยังไงเลือดมันถึงจะขึ้นเหมือนคนอื่นเขา เราจะไม่หมดความพยายามค่ะตราบเท่าที่เรายังมี reroll อยู่ คุณน้าไปเห็นเขาสุ่มมาแบบ230 reroll ได้ buff รุ้งมาตั้ง3ตัว คือดวงเขาทำด้วยอะไรแต่ว่าเวลาน้าสุ่มอ่ะน้าจะสุ่มแบบได้10 20แล้วก็มาสุ่มมันอาจจะเป็นเพราะแบบนั้นหรือเปล่าคะคุณน้าก็เลยไม่ได้ buff รุ้งเลยหรือว่าน้าควรเก็บเป็น100 200อะไรเงี้ยถึง แล้วค่อยมาสุ่ม แล้วคือน้าไม่เคยเก็บได้เยอะไง <laughs> แล้วคือมันเก็บยากด้วยนอกจากใส่โค้ดแล้วก็ไปหาเล่น พวกให้ภารกิจมันเสร็จอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าจะได้จากไหนแล้วนอกจากการเติม และในที่สุดเราก็ได้อูซุยมาแล้วค่ะการันตีค่ะการันตีรอบนี้คุณนาได้ตัวหน้าตู้เลยดวงดีนะคะเนี่ยที่เราแบบการันตีแล้วยังได้ตัวหน้าตู้ ตัวแรกที่คุณนาอยากได้เป็นทรงแล้วก็นาก็รอให้มัน เข้าหน้าตู้นั่นแหละการันตีเหมือนกันนะคะแต่ก็คือไม่ได้ทรงอ่ะรอบนี้ถือว่าดวงดีมากเลยค่ะที่เราได้ตัวหน้าตู้ก็ถือว่า มันไม่หลุดเลทไปเป็นตัวอื่นแค่นี้ก็รู้สึกว่า happy แล้วค่ะรู้สึกว่ายังมีการันตีให้เรายัง เหลือที่ <laughs> อันนี้ ก็ถือว่าดีสำหรับเราแล้วค่ะเราก็ได้มาแล้วตัวใหม่ได้มาแค่ตัวเดียวนะคะแล้วก็ ไอตัว อสูรข้างขึ้นเนี่ยคุณน้าคงไม่ได้เอานะคะเพราะว่าเห็นเขาว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คุณนายก็เลยไม่เอาเพราะว่าการแนะนำบอกว่านายอย่าไปเอามัน ก็เลยไม่เอาค่ะก็เลยว่าเดี๋ยวเอาแค่อูซุยแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ค่อยไปหาลงแล้วกันสำหรับ เซนโงคุของเรา เพราะว่า จะไปให้น้องแบกก็ เกรงใจค่ะเพราะว่าน้องเขาได้กันแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวคุณนาค่อยไปหาวิธีลงแล้วกัน ลงแบบไหนก็พอถูๆไปไถๆไปได้ก็ค่อยไปหาลง คนเดียวนั่นแหละ สรุปก็คือรีโหลแล้วก็คือสุ่มยังไม่ได้เหมือนเดิมค่ะ หลังจากที่คุณนาไป FK คุณนาก็ได้มา 2,000 นะนายก็เลยแลกของที่จำเป็น ที่จะต้องใช้น่ะก็เลย เก็บไว้ก่อนยังไงก็ได้ใช้อยู่แล้วยังไงก็ได้ EVO ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมา EVO อูซุยคลิปต่อไปแล้วกันสำหรับนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละ